เฮ้ย มาแล้วเว้ย วันนี้นะอยู่ข้างหน้าพวกมึงแล้ว Bobber 1200 ปี 2017 รถแม่งโคตรใสเลยเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 1,000 โล ไมล์พันเดียวเอาไปแค่นี้พอครับ 299,000 เท่านั้นเป็น Monster M1200 ในตลาดแม่งไม่มีรถเลยไม่ต้องไปหา สภาพแบบนี้เรียกว่าสวยจบพร้อมใช้งานท่อ SC มีแล้ว สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 199,000 เท่านั้น Monster เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็น 797 ปี 2018 รถขนาดเล็กขี่ในเมืองนี่โคตรสบายเลยท่อเทอร์มิโนนี้มีให้เรียบร้อยแล้ว 11,000 โล เอาไปแค่นี้พอ 169,000 เท่านั้น Yamaha MT-09 ปี 2019 ท่ออาคาปลายดาบ รถอยู่ในสภาพสวยพร้อมใช้งาน 23,000 โล 209,000 เท่านั้น Z800 ปี 2014 ท่อลั่นๆมีให้เรียบร้อยแล้ว รถอยู่ในสภาพ clean clean เลย ยางหน้าหลังเหลือๆโซ่สเตอร์ใหม่ 12,000 โล โอ้สภาพแบบนี้ 115,000 เท่านั้น Suzuki GSX S750 ท่อลั่นๆมีให้เรียบร้อยแล้ว 28,000 โล 149,000 เท่านั้นนะสนใจก็ 062 835 2742 แอดบ้านเขียวมาเลย SI TS Bike